โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคย แอดเคสล็อตเด็กครับคุณผู้ชมกลับมาแล้ววะ อย่าเพิ่งสาบแช่งกันเด้อป้าวันนี้จะมีข่าวจะมาแจ้งกันก็แล้วกันจานไม่พูดแบบแต่เปลี่ยนไปเริ่มกันเลยดีกว่าเลยจบ เหมือนมึงรีบนะบางทีอะ เอาวันนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์หน่อยก็แล้วกันทั้งเรื่องของแอดเคแล้วก็ มีเรื่องของแอดส้มมาฝากบอกก็แล้วกันผู้ชมนะครับอ่ะก่อนจะรับชมคลิปไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ไปเราก็แล้วกันช่วงนี้หายหายหน้าหายตากันไปสักพักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วผู้ชมก็ มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวหมุนไปคุยไปก็แล้วกันจะใช้เวลาให้กระชับที่สุดก็แล้วกันผู้ชมนะครับเพื่อความรวดเร็วแล้วก็เข้าใจง่ายมากที่สุดนะ มึงหายใจทางไหนวะ เออภาพอ้าวนะครับเรื่องแรกก็คือเออแอดหายไปไหนมานะครับช่วงเมื่อกี้ก็ทำกฐินด้วยนะครับก็ระหว่างที่ทำกฐินเออทำกฐินเสร็จแล้วนะครับทำกฐินเสร็จแล้วก็มีการฉลองฉลองกันนิดๆหน่อยๆนะครับอืมแอดส้มก็เลยเกิดอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุทางรถยนต์ไม่ได้ลงคลิปนะผู้ชมช่วงนี้ก็รอให้หายดีก่อนค่อยว่ากันนะครับก็ตามหน้าที่เหมือนเดิมนะครับคือกูยึดช่องแน่นอน <laughs> เราเล่นเราเล่นอ้าว เกมเร็วว่ะ เอาถึงนั้นแล้วเมื่อกี้อุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเด้อนะครับจริงๆแจ้งไว้ตั้งแต่อ่าปีเกมรอบเมื่อกี้อ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้แจ้งไว้ตั้งแต่คลิปช่องเวลสามสองแล้วนะผู้ชมนะครับแต่ก็จะแจ้งย้ำอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันเผื่อใครถามหานะครับก็รบกวนนะครับฝากทุกคนนะส่งกำลังใจนะครับผ่านทางคอมเมนต์หน่อยก็แล้วกันนะครับให้กำลังใจแอดส้มหน่อยให้หายไปไวสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินได้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสมความมุ่งมั่นปรารถนากันแล้วกันผู้ชมนะครับให้หายไวๆด้วยสาธุ เป็นไงล่ะ เออก็ไม่เป็นไรมากผู้ชมครับก็ปลอดภัยแล้วนะครับปลอดภัยแล้วตอนช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นอาจจะยังกลับมาอัดคลิปทำคลิปไม่ได้นะครับเออทำคลิปยังไม่ได้แต่ก็เดี๋ยวพอเราพักฟื้นให้หายดีก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันช่วงนี้อาจจะ ผมอาจจะมีเว็บช่องนั้นไปบ้างนะ อืมอาจจะมีเว็บไปช่องนั้นบ้างนะครับแต่ก็ต้องรอดูก็แล้วกันผู้ชมต้องรอดูก็แล้วกันอืมจะยังไงก็ช่วงนี้ก็ยังกลับมาไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับเย็นนี้เจอกันไลฟ์สดนะจ๊ะไม่น่าเกินสองทุ่มจุ๊บจุ๊บ จุ๊บไข่ก่อนลงไปอุ้ย กูว่ามีเกมแรกมีกินแล้ววะ <laughs> จ่ายบุญท้ายเสยตุ้ยวะ อ้าว โอ้โหเป็นสิบละ มันจ่ายแค่นี้แหละผู้ชมว่าไม่เกินร้อยห้าสิบเท่าเอาดิทั้งวันอะวันนี้ เออ สวยงามพระรามแปด พี่เข็มได้จ่ายเท่านี้ก็ดีแล้ว แมวลูกรักลูกพี่อ่ะโอเคก็ สิ้นสุดการบรรยายก็แล้วกันผู้ชมนะครับอืมเออเบ็ดประเด็นนั่ง ตรงนี้มันต้องเบ็ดแพงแล้วอาจารย์ชอบก็จัดประหยัดทำใหม่สักแปดสิบบุญก็แล้วกัน ถ้าเข้าฟรีเกมยากนะแล้วก็ซื้อไปตามระเบียบเออแต่ถ้าซื้อแล้วก็ยังเข้ายากอยู่ก็หนีไปเก็บอื่นตามระเบียบเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอนนะ อืมสำหรับเกมสล็อตผู้ชมเอ้ยทำใจไว้ก่อนว่ามันจะเสียไปเลยอืม ใครที่คิดจะเดินเข้าวงการนี้นะมึงทำใจไว้ก่อนเสียแน่ๆเออ แล้วบวกมีไหมมีแต่จะพอใจหรือเปล่าอีกเรื่องนึงผู้ชมแต่ละเกมแต่ละวันนะผมว่ามันบวกอยู่แล้วล่ะครับอืมบวกมากบวกน้อยมันบวกแล้วแต่ส่วนมากเรามักจะเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่บวกเยอะกว่าเออมันก็เลยเกิดช่องว่าง มันเลยเกิดช่องว่างทางด้านความโลภอยู่อืม แต่อย่านี่ไอ้เหี้ยฟังคนตูนทำเยอะ แต่ปะ <laughs> ไปเก็บ ใช่ปะวะ กูเริ่มระแวงแล้วนะ แปดหมุน นั่นแหละจีครับซาไหลสบายดูทีถ้าแปดสิบสี่บาทก็เอาเก็บหอมรอมริบไปน้องแล้วก็ต่อด้วยพักกับสิบกระบอกครับสวยงามประลามเป็ด อุ้ย นั่นแหละตรงคูณมาที่คูณหกสามร้อยยี่สิบบาทมิตรชาติบอสจำ จะได้คอมโบเลขตัวคูณมันน้อยไปหน่อยว่ะ อ่ะอีกแปดหมุนว่ะ จะได้ แปดหมุนคุณผู้ชมเอ้ย สิบไม่มีตัวจ่ายครับหกหมุนปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายต่ออ่าฮะเพิ่มตัวคูณมา ถ้าคูณสิบหกคูณสิบสี่คูณสิบหกกำลังดีคุณผู้ชมถ้าคูณไปเยอะกว่านั้นมันไม่ค่อยจ่ายแล้วว่ะ มันก็ฉลาดของมันดูนะเออ อ่ะคูณสิบสองครับ เบิ่มเบิ่มเด้ ร้อยหกสิบแปดบาทแซลมอนทะแรกบอแล้วก็แซลมอนจบเจ้าไม่เล่าเลย ไปเกมสองจ่ายเสยตุ้ย อ่ะไม่ถึงร้อยเท่าอยู่ดิ ผู้ที่ใจทำไมวะ เอ๊ะ มาน้อยๆแต่มาบ่อยๆก็ดี อะไรก็ได้ เอออย่างนี้มันดูมีกำลังใจเล่นขึ้นมาเยอะเลยเว้ยเฮ้ย มันดีกว่ามาครั้งเดียวแล้วตู้มอ่ะผู้ชมเออ ค่อยๆมาค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันแล้วก็ค่อยๆแดกค่อยๆหมด ตามสเต็ปคูณยี่สิบไปที่สองร้อยสี่สิบบาทไม่ตัวจ่ายแต่ว่าไม่น่ามีตัวจ่ายครับ หมุนท้ายไม่จ่ายตามสไตล์พีจีกูฟันธงไว้เลยฟันเสาธงไว้ด้วย มิตรตรงกันข้ามที่แท้ทรู <laughs> ดีนะเอออ่ะร้อยเท่าผู้ชมร้อยกว่าเท่า แล้วทำไมมันจักก่ายแค่ประมาณนี้วะไม่เกินร้อยกว่าเท่านะ เท่าที่เห็นจ่ายอ่ะที่มันเข้าฟรีเกมอ่ะอันนี้ไม่รวมเอ่อไอไอที่ซื้อไม่นับนะผู้ชมไอที่ซื้อไม่นับ อันนี้ผมพูดถึงไอไอที่เข้าฟรีเกม เนี่ยวันเนี้ยจ่ายไม่เกินร้อยห้าสิบเท่าสักฟรีเลย เต็มที่ร้อย ร้อยร้อยร้อยยี่สิบเท่าอืม แต่ standard เลยแปดสิบเท่าอืม ถัวเฉลี่ย เอเวอเรส เนี่ยพูดภาษาอังกฤษอะ มันเฉลี่ยแล้วมันประมาณเจ็ดสิบเท่าผู้ชม มันใช้คำว่ากักได้ป่าวะ นั่นแหละเอมาสวนยาพาราแปดปีเกมต่อบอมีตัวจ่ายต่อบอลูกเว้ย แล้วก็ไม่มีตัวจ่ายครับ เฮ้ย โอ้มันต้องมีแล้วมั้งฟรีเกมอ่ะ ไหลนอกก็ใช้ได้หนักผู้ชมทำเล่นไป พันโลใหญ่หนุ่มแกกี่เดี๋ยวจะสองพันสี่ร้อยสิบสองบาทครับไปกระต่ายเท โอ้ถ้าทรงเนี้ยมันน่าเพิ่ม bet แต่ถ้าว่าเพิ่ม bet ไปแล้วมันจะจ่ายแบบนี้ปะล่ะ ส่วนมากมันชอบทำนิสัยอ่ะ อืม พอเพิ่ม bet ปุ๊บเหลี่ยมปั๊บ แสนรู้แล้วเกิดสุดหล่อ แต่บอลแถวแรกลงบอลูกเป้ เคทั้งดุด <laughs> มึงก็ขยันลงเนอะเออ นั่นแหละพัดกับเคมาสวนยาพระแปดสาลายสอง ไม่ลงครับไม่มีตัวจ่ายสามสิบเก้าหมุนครับ คุ้มแน่ๆ จบสามสิบเจ็ดหมุนแล้วเพิ่ม bet เลยแล้วกัน สัก bet ห้าสิบป่ะจ๊ะทรงนี้มันน่าเพิ่ม bet ครับว่าเพิ่มเลยดีกว่า ไม่ต้องไปรอไอ้นอก bet ห้าสิบไปเลยแม่ถ้าตรงนี้มันนะผมว่ามันจ่ายนะ ผมว่ามันจ่ายตรงเนี้ย แต่อาจจะไม่ได้จ่ายแพงมากแต่เอาสัก สักสองหมื่นก็ได้ อย่างนั้นก็กำไรกำไรน้อยดีกว่ากำหมัด อ่าพอเพิ่ม bet มาก็นิ่งกิ๊บ เหมือนที่กูเดาไว้ไม่มีผิดเลยว่ะโอ้ โอ้ไปทีแรกบอลลงครับ อือ อือ โอ้ยแล้วดูตัวจ่าย น่ารักจริงเชียวปะโถ ว่าตรงนี้ใครมีเกมอะไรดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยครับผู้ชมผมไม่ได้ปั่นมาสองอาทิตย์แล้วนะครับอันนี้ทุนก็ทุนที่เหลือจาก ไลฟ์สดวันนั้นเออก็ไปบวกมานิดๆหน่อยๆก็ถอนไปแล้วอันที่ได้กำไรอ่ะและตัดทุนที่มีผู้ชมถอนกำไรออกไปก่อนก็เอาทุนนอนไว้แค่นั้นแหละถ้ามันจะเสียเราจะไม่ต้องเสียดายมาก มีเยอะก็หมดเยอะมีน้อยกูก็หมดเนี้ยเหมือนเดิม เออไม่รู้จะถอนออกทำไม สี่สิบแปดบนลูกเว้ย อือ อือ อะไรเจมาครับมีตัวจ่ายต่อบอ ไม่มีตัวจ่ายครับสี่สิบสามบุตรอาทิตย์ เจแถมสองลูกเว้ย หลักเจมาสวยงามพระรามแปด ตัวจ่ายน่ารักน่ารัก คิมิโนโตะ มันจ่ายตัวแพงนั้นแล้วโอ้เอาดี ดีกว่ามันไม่ทำอะไรเลย ทำดีก็ชื่นชมกันไป แค่นั้นแหละ สามสิบเจ็ดหมุนลูกเว้ย น่าจะเป็นแปดสิบหมุนของเบ็ดห้าสิบที่ไม่ได้อะไรเลยนะ เออพี่เก็บ อ่าฮ่า เฮ้ยวันนี้มันจ่ายฟรีเกมดีเว้ย อ่ะสัก อ่ะสักสองร้อยห้าสิบเท่าไป <laughs> เนี่ยมึงขออะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เหรอ กูจังตังไม่จ่ายละลูกเว้ยแปดหมุน ไม่มีตัวจ่ายครับเจ็ดหมุน ปั๊บปั๊บไม่มีตัวจ่าย หกหมุน ไม่มีตัวจ่าย ห้าหมุน ชัดเจนฮะมาตรงนี้เท่งเป็นเสียงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็เจ๊ง <laughs> คือทรงมันชัดเจนมากเลยอ่ะ โอ้ยอยู่เชียงใหม่กูก็มองมาเห็นสตูลเพียบ อ่ะแล้วก็จ่ายใช่ไหม <laughs> โอ้ย อะไรของเขาวะเนี่ย คืออ่ะมิเตอร์ตรงกันข้ามเอา <laughs> อืมเอางี้ไหม จาน เราเล่นบาคาร่าไหม เออเลือกมาสักห้องหนึ่งเล่นบาคาร่า พอกูแทงแดงพวกมึงแทงน้ำเงินได้เลยเพี้ย กูรับรอง <laughs> ยังไงก็กำไรว่ะ เออ มันไม่ใช่ครั้งแรกว่ะนะผู้ชม มิเตอร์ตรงกันข้ามไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆนะฉายานี้ <laughs> โอ้ยอ่ะโอเค ร้อยเท่าครับ ดีดีดีอย่างนี้คือดีดีดีแน่นอนดีแน่นอน เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆกันแล้วกัน เออแล้วเมื่อกี้กูใจถอดด้วยนะหกหมุนแรกหกหมุนแรกที่มันหายไปน่ะ มันไม่มี มันไม่มีตัวไหนจ่ายที่แบบดูดีมีชาติตระกูลเลยเว้ยคุณผู้ชมเออ แล้วมาจ่ายสามไม้หลัง อ่ะ อย่างน้อยกูก็เลิกซื้อหวยไปได้แล้วกัน ภาพ ดีๆลูกเพ่ อ่ะถือว่าดีนะเออ bet ห้าสิบก็ยังเข้าฟรีเกมมาอยู่แล้วก็ ร้อยเท่า แต่ว่ามันมันก็ไม่แพงมากถือว่าเป็น standard แล้วกันอืมร้อยเท่าผมผมใช้คำว่ากลางๆดีกว่า มันก็น่าจะจ่ายประมาณนี้แหละช่วงนี้ ยังไม่เห็นมันจ่ายแพงไปมากกว่านี้นะเออเมื่อก่อนยังมีสองร้อยห้าสิบเท่าสองร้อยแปดสิบเท่าสองร้อยเจ็ดสิบเท่าให้เห็นอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็ทำใจนิดนึงอ่ะอืม มันต้องยังไงวะมันต้องแบบ bet หนักๆสู้งี้เหรอฮะอึดใจเดียวงี้บ่ แล้วเติมไปหมื่นหนึ่งใส่ไม่สัก bet สองร้อยงี้เหรอ ไหวปะล่ะอืม กูว่ามันจะตุยเอาดิ ป้า อ่า ว่าไปซื้อดีกว่าจ้ะ ดูแล้วไม่มีแววอะ เอาสัก bet สี่สิบก็แล้วกันกำลังดีนะ สักสองไม้ได้อยู่มั้ง อันนี้คือกำไรนะผู้ชมอย่าไปคิดมากชอบก็จัดประหยัดทำไม ตามไม้ไม่จ่ายมูฟเลย เก้าหมุนครับ อุ้ยเปิดแรกก็พัดมาสวยๆลูกกระจับขูดอกปฏิสิรแปดสิบบาทไม่ตัวจ่ายต่อบอไม่น่ามีตัวจ่ายต่อครับเปิดหัวได้สวยอะไม้นี้ยังไงก็จ่าย นี่สรุปแม่งเจ๊ง <laughs> แปดหมุนลูกเพ่ โอ้มันเปิดหัวมาสวยนะหน้ามันสวยนะ โอ้ยทิศ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวดิ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยช่วงหลังหลังๆมาทำไมเป็นงี้วะจานจาน ดีดี ตามบุตรได้ลูกเว้ย มันจะมีโอกาสอยู่นะเออจ่ายเจกูรวยตายเลยทีนี้ยี่สิบสี่บาทอ่ะ ซื้อไปสามพันนะที่นี่ยังไม่ถึงพันหนึ่งเลย อ่ะ เจ๊งเป็นเสียงล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น่าไปบอกว่ามันจะจ่ายเลยนะ โอ้ยหน้าสวยหลังเหม็นมาจัดปากกาตามอีกสักมาก็แล้วกันอ่ะอืมแค่นี้แหละลังพอดี ไม่จ่ายก็หนีดิ กำไรดีๆไม่ชอบชอบกำหมัดกู แปดหมุนครับ แต่เราไม่มีอารมณ์แบบออินนานแล้วนะ อืม เอาไปละ ใครจะเอาก็เอาเลยเอาเอาเลย เทเทลสามครับ นานแหละโคมไฟมาแหม่มทอแรกไม่ไม่ก็เกตสามเกตสามไม่น่ามีแล้วครับผู้ชมไม่น่ามีตัวจ่ายครับสี่บนคูเจขอตัวจ่ายล้ำๆทั้งตัวไปจานโอ้เรียกทุนคืนก็ยังดี อือนี่ไงแซลมอนมาสวยจัดประหลาดเช็คลักกะพัดแถวสองมาน่ารักน่ารัก ตัวจ่ายก็น่ารักตัวคูณก็น่ารัก บรรลัยไส้แล้วทีนี้ เออ ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบแปดบาทอ่ะสวย ตัวคูณลูกไปไปไหนหมดวะ สี่หมุนคูณหกครับ อันแน่นๆทั้งดอกนี่สี่หมุนเนี่ยเยอะ เออแล้วก็เคมาสวยจัดประหลัดเค้ก ไม่น่ามีตัวจ่ายต่อครับซองหมุนท้าย ตัวคูณน้อยๆปกติมันจ่ายอลังการงานตั้งนะ อันนี้ไม่น่าอันนี้ไม่น่าปกติ โอ้ลูกพี่หมุนท้าย ชัดเจนเจ๋ง สามไม้นะ อ่ะไม้สุดท้ายกันแล้วครับผู้ชม ไป ไม่จ่ายจ่ายไม่จ่ายก็หนีเลยพอละ อืม อันนี้มันนับเป็นตัวคูณได้หรือเปล่าอ่ะอ๋อ เอาไม่ได้เล่นนาน กูเข้าใจว่ามันนับเป็นตัวคูณให้เว้ยโอ้สบายนั่นแหละเอกกับชาวบ้านมาสวยกาพลาแปดคูณหกพันสี่ห้าร้อยสิบบาท ทรงนี้กูว่าจ่าย เอาดิ ไม่จ่ายถอดรองเท้าเหยียบหน้ากูได้เลยเพี้ยน เก้าหมุน ฮัลโหลใหญ่น้องจะอยู่ในใจแล้วมึงจะดีใจทำไมวะยังไม่ได้ถูกคืนเลย เก้าหมุนเก้าหมุนดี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 ทำดีก็เคยทำได้นะแต่ไม่อยากกระทำกันเออ อ่ะคูณแปดครับเพิ่มตัวคูณมาอีกหนึ่งสวยๆไปเปลี่ยนเป็นเคไหมไม่เปลี่ยนเป็นเคครับแต่บอลมาเจ็ดหมุนคูณแปด เอาดีๆลูกเว้ย เจสอง หลักกระจายมาฮะตั้งหน้าดอกนี่คูณสิบสองไปสองร้อยแปดสิบแปดบาทแมมแรกไม่ก็สลัดแล้วก็แซลมอนมาสวยจัดประหลัดคิกเอ็นเนอร์ <laughs> อย่างน้อยไม้นี่กูก็คืนทุนอ่ะ บึ้ม พันเก้ายี่สิบครับห้าหมุนที่เหลือเป็นกำไรแล้วนะหรือเปล่าวะ ไม้ได้สามพันไม้สองสามพันหกพันบวกไม้นี่ก็เป็นเก้าพันแล้วก็คูณสิบหกไปที่พันหกมีตัวจ่ายต่อบอลจากขอตัวแพงๆนี่โอ้ยเบรก หกพันหกพันเก้าพัน ถ้าเราไม่ได้คืนเก้าพันอ่ะผู้ชม ขาดทุน อืม
มาดิวะพะโล้ไอ้โนแกงจืดนะจ้อย
ภาวนาอีกสี่หมุนที่เหลือเนี่ยนะให้มันให้มันจ่ายมาอีกสี่พันน่ะผู้ชม เราซื้อมาแล้วสามพันสามไม้ก็เก้าพันนี่ถ้าได้มาถึงเก้าพันก็คือเจ๊งน่ะ มึงจะมาดีใจเอาแค่ไม้นี้ไม่ได้หรอเพี้ย เออ อ่า What โอ้แต่อย่างนี้ก็ทางการทางมันดีกว่าจำเออกูไปเล่นเกมอื่นดีกว่าเพี้ยน เนี่ยก็ยังดีได้คือมาห้าพันเนี่ยอ่า หมุนต่ออีกสักหน่อยมันจะได้ถึงสองหมื่นป่ะวะ โลภมากเกินอ้าวพอแค่นี้แหละทรงเกมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ยเออหมุนเข้าฟรีเกมก็รู้สึกว่ามันจ่ายกาการ้อยเท่าเองมันควรจ่ายไปมากกว่านั้นนะสักร้อยห้าสิบเท่าก็ยังดีมั้งสองร้อยเท่าก็ยังดีมันไม่ได้แพงมากนะครับผู้ชม ตามนั้นแหละนะหมุนมือก็เท่านั้นซื้อก็ก็เท่านั้นแหละตามที่เห็น เอาได้พอแค่นี้ก็แล้วกันผู้ชมครับค่อยมาสู้กันใหม่ก็แล้วกันนะจ๊ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ครับผมได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับเจอกันในไลฟ์สดนะจ๊ะจุ๊บๆ